คนส่วนใหญ่จะเข้าใจคิดว่าสิทธิการรักษาฟรีของข้าราชการนั้นแปลว่ารักษาฟรีได้ทุกที่ทุกโรคและใช้ได้กับทุกการรักษา แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการรักษาของข้าราชการเนี่ยจะต้องเข้าโรงพยาบาลรัฐเท่านั้น แล้วก็ส่วนตัวยาเนี่ยก็จะได้เฉพาะยาพวกยาพื้นฐาน ยาทั่วไป แต่ถ้าเกิดเป็นยานำเข้าหรือยาพิเศษ หรือการผ่าตัดที่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษเนี่ยจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง ลุง Wealth Buddy สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับการแชร์เคส วันนี้ลุงจะมาเล่าเคสของพี่ข้าราชการเกษียณ มีสวัสดิการบำนาญและการรักษาฟรีเนี่ยได้ทักเข้ามาปรึกษาลุงว่า กลัวว่าถ้าเกิดสมมติว่าอายุมากกว่านี้และเกิดมีโรคประจำตัวเนี่ยเกรงว่าสวัสดิการการรักษาฟรีของข้าราชการเนี่ยจะไม่เพียงพอ ก็เลยอยากรู้ว่าถ้าซื้อประกันสุขภาพเพิ่มเติมแล้วเนี่ยมันจะสามารถใช้ควบคู่กันได้ยังไงบ้างก็ต้องบอกก่อนนิดนึงว่าคนส่วนใหญ่จะเข้าใจคิดว่าสิทธิการรักษาฟรีของข้าราชการนั้นแปลว่ารักษาฟรีได้ทุกที่ทุกโรคและใช้ได้กับทุกการรักษา แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการรักษาของข้าราชการเนี่ยจะต้องเข้าโรงพยาบาลรัฐเท่านั้น แล้วก็ส่วนตัวยาเนี่ยก็จะได้เฉพาะยาพวกยาพื้นฐาน ยาทั่วไป แต่ถ้าเกิดเป็นยานำเข้าหรือยาพิเศษ หรือการผ่าตัดที่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษเนี่ยจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง ซึ่งเราเนี่ยจะต้องเช็คกับทางกรมบัญชีกลางว่าสิทธิการรักษาที่เรามีอยู่เนี่ยมันครอบคลุมกับตัวยาอะไรบ้าง เมื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉิน เช่นบางทีเราเกิดอุบัติเหตุ หรือว่า เกิดไปตรวจร่างกาย หรือว่ามีอาการผิดปกติของร่างกาย แล้วพอไปตรวจปุ๊บกลับเจอว่าเราเป็นโรคร้ายแรง หรือว่าโรคที่ต้องใช้การรักษาที่เร่งด่วน การที่เราจะต้องไปรอสิทธิ์ คิวเตียงคิวหมอที่โรงพยาบาลรัฐเนี่ยอาจจะไม่ทันการ ทำให้บางครั้งเนี่ยข้าราชการบางส่วนเนี่ยจะต้องตัดสินใจไปใช้สิทธิ์ของโรงพยาบาลเอกชน ซึ่งตรงนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็ไม่น้อย เราก็ไม่รู้ว่า ค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นในการเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยมันจะวิ่งไปไกลแค่ไหน ซึ่งถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวสำหรับค่าใช้จ่ายส่วนนี้แน่นอนมันย่อมกระทบกับเงินในกระเป๋าเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ลุงก็เลยแนะนำว่าการมีประกันสุขภาพไว้เนี่ยอุ่นใจแน่นอนกว่า เพราะว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าเราจะต้องมีการป่วยแล้วก็รักษาตัวในโรงพยาบาลอย่างแน่นอน ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าจะป่วยน้อยหรือป่วยมากเท่านั้นเอง แต่โชคดีที่ว่าพี่คนนี้ถึงแม้เกษียณแล้วยังไม่มีโรคประจำตัว แต่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าหลายเคสที่ลุงคุยกับลูกค้าเนี่ยบางท่านเนี่ยอายุ20ไป20นิดๆก็มีโรคประจำตัวทำประกันไม่ได้ละ ตอนนี้มาถึงเคสของพี่เขาเนี่ยลุงเลยโทรไปเช็คกับทาง คลินิกพิเศษของโรงเรียนแพทย์ ถ้าเป็นคลินิกพิเศษเนี่ยเราสามารถใช้ประกันสุขภาพเบิกก่อน แล้วค่าใช้จ่ายส่วนที่เกินจากวงเงินประกันสุขภาพที่เรามีเนี่ยค่อยไปเบิกกับกรมบัญชีกลางของสิทธิข้าราชการสำหรับโรงพยาบาลบางแห่งเนี่ยจะใช้ได้ทั้งสิทธิผู้ป่วยในและสิทธิผู้ป่วยนอก แต่บางโรงพยาบาลนะคะจะใช้ได้เฉพาะสิทธิผู้ป่วยในสำหรับสิทธิผู้ป่วยนอกเนี่ยทางลูกค้าเนี่ยอาจจะต้องสำรองจ่ายไปก่อน แล้วก็ค่อยทำเรื่องเบิกกับทางบริษัทประกันทีหลัง ซึ่งข้อดีของคลินิกพิเศษในโรงเรียนแพทย์เนี่ยนะคะ ค่าใช้จ่ายจะถูกกว่าการที่เราไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชน ส่วน ในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่คนไข้เนี่ยก็จะมีความใกล้เคียงกับเอกชนมาก แล้วก็คุณหมอเนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เครื่องมือบางอย่างในการรักษาบางอย่างเนี่ยรู้ว่าดีกว่าโรงพยาบาลเอกชนบางแห่งด้วยซ้ำไปนะคะ เห็นไหมคะว่าการวางแผนเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวในอนาคตเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราไม่ควรมองข้าม เพราะว่าค่ารักษาพยาบาลในแต่ละปีเนี่ยมันมีแต่จะขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ทำให้การที่เรามีเพียงสวัสดิการเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอ
ป่วยแต่ละทีมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ป่วยเล็กๆน้อยๆหลักพัน ป่วยหนักกระทันหัน หลักล้าน เจ็บป่วยไม่สบายต้องเตรียมค่ารักษาเท่าไหร่ นั่นแค่ค่ารักษา เรามาดูค่าห้องกัน ราคาค่าห้องเดี่ยวมาตรฐานต่อคืนเป็นหมื่น เงินที่อุตส่าห์เก็บมาทั้งชีวิตก็หมดไปกับค่ารักษา
ดังนั้นเราในฐานะคนไทยที่แม้ว่าจะมีสวัสดิการการรักษาพยาบาลขั้นพื้นฐานทุกคน ไม่ว่าจะเป็น สิทธิบัตรทอง สิทธิข้าราชการหรือสิทธิประกันสังคม แต่หนึ่งในประกันที่เราควรจะมีด้วยตัวเองเนี่ยก็คือประกันสุขภาพ เพื่อโอนความเสี่ยงในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลเนี่ยไปให้บริษัทประกันเนี่ยรับความเสี่ยงแทนเรา ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยแบบประกันสุขภาพเนี่ยมีแพ็กเกจให้เลือกค่อนข้างมาก เราสามารถเลือกตัวที่เหมาะกับเงินในกระเป๋าเรา รวมถึงเหมาะกับแผนการดูแลตัวเองในอนาคตว่าเรากะว่าเราจะดูแลตัวเองยังไงช่วงบั้นปลายชีวิตอย่างเงี้ยนะคะสำหรับพี่ท่านเนี้ยแม้ว่าเขาจะมีสิทธิ์ของข้าราชการอยู่แล้ว แต่ก็กลัวว่าในอนาคตการเข้าถึงการรักษาเนี่ยจะไม่ได้รับความสะดวกรอคิวนาน แต่หากจะซื้อประกันสุขภาพ ก็กลัวว่าเงินบำนาญเนี่ยจะไม่เพียงพอ เพราะว่าค่าเบี้ยประกันสุขภาพเนี่ยมันจะปรับสูงขึ้นตามอายุ ลุงก็เลยแนะนำตัว BLA Happy Health วงเงินการรักษา 1 ล้านบาทต่อครั้ง แบบมีความรับผิดชอบส่วนแรก 50,000 บาทของกรุงเทพประกันชีวิต ซึ่งแบบประกันแบบที่มีความรับผิดชอบส่วนแรกเนี่ยค่าเบี้ยจะถูกกว่าแบบประกันสุขภาพทั่วไปเนี่ยถึง 30% เหมาะกับคนที่คิดว่าตัวเองเนี่ยมีโอกาสน้อยที่จะเข้าโรงพยาบาล หรือว่ามีสวัสดิการอย่างอื่นเนี่ยรองรับอยู่แล้ว ซึ่งพี่เขาก็คิดว่าตรงเนี้ยเหมาะสม เพราะว่าการที่เขาใช้เงินบำนาญหลักพันบาทต่อเดือน ซื้อประกันสุขภาพวงเงินหลักล้านต่อครั้งเนี่ยแค่เนี้ยพี่เขาก็รู้สึกว่าเขาอุ่นใจละ เพราะว่ามีคนเนี่ยมาดูแล support เขาในเรื่องของการรักษาพยาบาลตรงนี้ แต่หัวใจสำคัญที่สุดของการทำประกันสุขภาพก็คือ เราจะต้องทำประกันก่อนที่เราจะป่วย เพราะว่าหากเราป่วยแล้วต่อให้เรามีเงินมากแค่ไหนเนี่ยเราอยากทำประกันสุขภาพเพิ่มเนี่ยไม่มีบริษัทประกันไหนรับนะคะ ดังนั้นการพิจารณาทำประกันสุขภาพเราต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้นะคะ โดยพิจารณาจากงบประมาณที่เรามี หากใครสนใจปรึกษาพูดคุยกับลุงในเรื่องการวางแผนการรักษาพยาบาลในอนาคต ทักมาพูดคุยกับลุงได้ที่ Wealth Buddy นะคะ สวัสดีค่ะ
โรงพยาบาลห้องเดียวแบบนี้ ฉันไม่มีเงินจ่ายแน่ๆ
สวัสดีครับ จากพินัยกรรมของเจ้าคุณปู่ คุณเพิ่งได้รับมรดกเป็น โรงพยาบาลแห่งนี้ครับ ค่าห้องค่าใช้จ่ายทั้งหมด เราจัดการให้ครับ
จริงเหรอคะ
ไม่จริง
ชีวิตจริงไม่มีแบบนี้หรอก แต่เพราะคุณทำประกันสุขภาพ BLA Happy Health จากกรุงเทพประกันชีวิต เข้าห้องเดี่ยวมาตรฐานได้ทุกโรงพยาบาล คุ้มครองสูงสุด 5 ล้านบาทต่อครั้ง เบี้ยเริ่มต้นแค่เดือนละ 1,619 บาท ยิ่งคุณมีสวัสดิการหรือประกันสุขภาพที่จะช่วยรับผิดชอบจ่ายในส่วนแรก เบี้ยก็จะถูกลงเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ 294 บาทเท่านั้น BLA Happy Health จากกรุงเทพประกันชีวิต